เตรียมทำขนมห่ออีกแล้ว อันนี้ทำกิน นึกอยาก แล้วก็คนอื่นก็อยากด้วย แล้วต้องทำเผื่อเขา เนาะ อืม น้ำมันหมูทาใบตองนะคะ แป้งห่อไส้แล้ว ทำขนมห่อกินเล่นๆ แต่เอ๊ะทำไมมันเยอะจัง เยอะไปนะเนี่ย โอ้ย แต่ก็ต้องแจกชาวบ้านด้วย เนี่ย เจ้าของต้นกล้วยเขาเนี่ย โอเค ถึงเยอะแต่ก็จะนึ่งให้หมดในรอบเดียว ไอพุ่งขนาดนี้น่าจะสุกแล้วค่ะ โอ้ หนาแน่นหนาแน่น พอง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  แต่ละห่อนี่พองน่าดูเลย คงสุกหมดแล้วค่ะ ที่บ้านโคราชเรียกขนมห่อค่ะ เขาจะเอาไป ทำบุญ ที่วัดเนาะ ก็จะมีช่วงที่ทำขนมห่อกัน เนาะ Traditional Thai Dessert อันนี้ ทะลักใบตองฉีก <laughs> แกะดู สุกแน่นอน เออ สุกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุกแน่นอน อู้ โอ้ สุก ร้อนกินไม่ได้หรอก โอ้ ยังกินไม่ได้ ร้อน เดี๋ยวค่อยกิน ขนมเราเย็นพอจะกินได้แล้ว ชอบแป้งเยอะ ห่อแป้งหนามาก ชอบแป้งเยอะ <laughs> จะหาไส้ไม่เจอเหรอ คนมันชอบขนมโบราณเนาะ อืม ใครชอบขนมไทยเชิญเชิญทางนี้เชิญทางนี้ นี่แป้งข้าวเหนียว ไม่เคยขาดบ้านเลย เออแป้งข้าวเหนียวเนาะ ชอบกินแป้งข้าวเหนียว อืม ยังร้อนอยู่เลย